ลงทุนสุวรรณภูมิเฟส 2 กว่าหมื่นล้านและมีการตรวจสอบ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาพรีวิวเกี่ยวกับขนม
อีก2 โครงการรัฐสภาด้วยพาดหัวว่า
นะนมโทษทีนะครับ นม PC
กตรเบรก 4โครงการใหญ่
Meiji ก็จะมีแคลเซียม
หมื่นล้านสุวรรณภูมิเฟส
สูง แล้วก็เขาบอกว่า
2 สั้นๆจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าค่ะกตรเช็คบิลรถไฟทอทสั่งทบทวน 4 โครงการรวดสอบเพิ่มสุวรรณภูมิเฟส2ค่ะไปดูเรื่องของข้าวกันบ้างนะคะคสช.ก็มีมติเปิดโครงการประกันภัยนาข้าวปี
วิตามิน B2 สูง สโลแกนของเขาก็คือ อร่อยเข้มเต็ม รสกาแฟ ลักษณะแบบนี้นะครับ
57 ค่ะ มั่นใจเป็นไปตามเป้าหมาย 1.5 ล้านไร่
นี่ส่วนผสมของเขานะครับว่ามีอะไรบ้าง
ส่วนเรื่องของทหารที่ไปตรวจโกดังเก็บข้าวที่ปทุมธานีพบข้าวหายกว่า 80,000 กระสอบ
มองเห็นนะครับ ผู้ชม ก็จะมีสินค้าเป็นสินค้าฮาลาลนะครับ
รวมแล้วข้าวหายไป 90,000 กระสอบมูลค่า
มุสลิมก็สามารถที่
69 ล้านบาท ส่วน
จะ ซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไร ขายดีอันดับหนึ่งด้วยของ นะครับ ก็เป็นลักษณะรูปกาแฟอยู่ด้วยนะครับ นี่คือมันมีหลายรสนะครับ ตอนนี้ผมซื้อรสกาแฟมา เดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่า แกะแล้วนะครับ แล้วก็ลองดู ดังกึกนะ ก็จะเป็นลักษณะ มีนมผสมกับ กาแฟนะครับ ตามที่เขาเขียนไป นะครับ ก็จะมีอย่าลืมครับมีวิตามิน A แล้วก็มีวิตามิน B แล้วก็มีวิตามิน B2 แล้วก็แคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็ก ก็อย่าลืมครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ก็สามารถกินนมบ่อยๆก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณครับ